สวัสดีค่ะวันนี้มาแนะนำรถสวยๆอีกเช่นเคยนะ นั่นคือรถ 7 ที่นั่งอเนกประสงค์ TOYOTA LEGENDER 2.4V ZIGMA4 นะคะขับ 4 ปี 2021 ค่ะ คันนี้นะคะสวยมากๆจริงๆภายนอกเขาเป็นสีขาวมุกนะคะ ตัดสลับกับสีดำขาวนะ เท่มากๆ สปอร์ต สมกับเป็น Legender จริงๆ และที่สำคัญตัวนี้เนี่ยเป็นหลังคา black top สีดำนะคะ หูกระจกก็เป็นสีดำนะคะ ที่สำคัญเนี่ยไฟของเขาเป็นไฟ LED นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับเซ็นเซอร์รอบคัน กล้อง 360 องศาค่ะ คันนี้นะคะ ถ้าจะใช้ในครอบครัวก็เหมาะ หรือจะใช้ในธุรกิจก็เหมาะค่ะ แรงม้าของเขาเนี่ยอยู่ที่ 148 แรงม้า และแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 400 นิวตันเมตรนะคะ ซึ่งถือว่าเยอะมากๆนะสำหรับรถ 7 ที่นั่งเป็นยาง Bridgestone ปี 2023 นะ เพิ่งเปลี่ยนมาเลยคันนี้ คันนี้นะคะเป็นรถบ้านนะ ไม่มีการชนหนักไม่มีประวัติอะไรทั้งสิ้นนะ ประวัติใส 100%เลย สวยมากๆ มีป้องกันสัญญาณการขโมยด้วยนะคะ นี่ สำหรับคันนี้นะคะรองรับประตูฝาท้ายแบบไฟฟ้าค่ะ เบาะภายในของเขาเป็นสีดำแดงนะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันดีกว่าว่าจะสวยกันขนาดไหนค่ะ สวยจริงๆสำหรับรถ Legender นะ เรามีเป็น 2.4 2.8 ให้เลือกสำหรับคันนี้นะคะเขามาพร้อมกับระบบ T-Connect นะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมีลำโพงทั้งหมดนะ 6 ตำแหน่งเลยค่ะทุกคน ที่สำคัญเนี่ยออปชันเขาเยอะมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น กล้องมองถอยหลังนะฮะ นี่ปรับได้ 360 องศาเลยนะ เป็นแบบ 3D ดูได้เลย ตัวแอร์ของเขาเนี่ยเป็นแบบปรับแยกตอนนะ ตัวนี้เขาก็จะมีเป็นระบบความปลอดภัยต่างๆนะ ระบบกระจายแรงเบรกเสริมแรงเบรกนะ ควบคุมการทรงตัวป้องกันการไถลลื่นนะ คันนี้เนี่ยดูเบาะก็รู้เลยเป็นเบาะดำแดงนะฮะ 2.4 และที่สำคัญเนี่ยได้เป็นขับเคลื่อน4ล้อนะ มีโหมดให้ใช้งานมากมายนะ ไม่ว่าจะเป็น Eco Mode Power Mode นะฮะระยะการใช้งานอยู่ที่ 71,000 กิโลเอง คันนี้นะคะมาพร้อมกับพวงมาลัย multifunction นะ แล้วก็มีเป็น Cruise Control ให้นะคะ ตัว Airbag ป้องของเขาเนี่ยก็จะมีทั้งหมด 7 ตำแหน่งค่ะ ตัวนี้เนี่ยเขาก็จะมีเป็นควบคุมความเร็วให้นะคะ รองรับระบบ Start Stop นะคะ แล้วก็ตัวนี้มีประตูฝาท้ายแบบในส่วนของ Entertainment ของเขานะเขาก็มีเป็นบลูทูธวิทยุนะ VR นะ สั่งการด้วยเสียง แล้วก็มีเป็นข้อมูลรถ USB นะคะ SDL ให้ใช้งาน Apple CarPlay Android รองรับหมดเลยนะคะนะ สามารถท่องเว็บเบราว์เซอร์ได้เลยนะ แล้วก็จะเป็นโหมด PVM นะคะรอบคัน แล้วก็มีเป็น Miracast นะคะตัวนี้ แต่ตัวนี้เขาก็จะเลือกวิธีได้หลายอย่างนะ สามารถไปทดลองใช้ได้เลยนะทุกคน สำหรับปี 2021 เขาก็จะมีเป็นตัว smart charge นะคะ แบบเอาโทรศัพท์ไปแตะได้นะคะ มีเปิดปุ่มสวิตช์ให้นะคะ หน้าเป็นแบบปรับไฟฟ้านะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเบาะของเขาเป็นเบาะหนังสีดำแดงสวยงามสปอร์ตค่ะ ห้องโดยสารสะอาดน่าใช้นะ ไม่มีร่องรอยการชำรุดของเบาะเลยนะคะ แต่ที่สำคัญเนี่ยมีเป็นปลั๊กชาร์จให้ USB ให้ใช้งานค่ะ นั่งสบายค่ะ แล้วก็สามารถ ปรับเบาะได้อีกเล็กน้อยนะ นี่ พับเก็บง่ายมากนะ แล้วก็สามารถ ใช้งานได้ 7 ท่านค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ ใครสนใจเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นอาชีพข้าราชการนะคะ เจ้าของธุรกิจหรือพนักงานบริษัทนะคะ คันนี้เนี่ยหนูขอเปิดให้อยู่ที่ 1,250,000 นะผ่อนอยู่ที่ 22,913 บาทนะ รายได้เป็น 2 เท่าของค่างวด เครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลยจ้าคุณพี่ ถ้าใครสนใจนะ เข้ามาดูได้ที่ เบสคาร์ ออโต้ สาขาร่มเกล้านะคะ ติดต่อคุณมีนนะคะ โทรได้ที่เบอร์ 0917602230 ยินดีให้บริการและให้คำปรึกษาเรื่องไฟแนนซ์และรถค่ะ วันนี้เดี๋ยวก็ขอตัวลาไปก่อนนะ ถ้าสนใจเดี๋ยวมาลงคลิปใหม่นะ ในวันต่อๆไปค่ะ ขอบคุณค่ะ